ครับนี่ก็ผู้กองต๋องมาลงทะเบียนครับ สู้นะวันนี้สู้กับทีมเขาใหญ่ปากช่องนะครับ
เขาร่วมแจก
วันนี้ก็เรามา RIDER Cup กันนะครับระหว่างทีมโคราชนะครับนี่ครับ
ให้ถือแล้วไม่ได้ยังไม่ต้องมองนะถ่ายรูปก่อนมาทำพิธีก่อน
เดี๋ยวหัน RIDER Cup ออกหน่อยหันไรเดอร์
นี่ครับ เป็นถ้วย RIDER Cup ของ ระหว่างโคราชกับทีมเขาใหญ่ปากช่องนะครับ ซึ่งนำทีมโดยท่านรองครับท่านรองพรหมวิสิทธิ์นะครับ
วันนี้เขามา
นะครับท่านรองปุ๋ยนะครับแล้วก็ท่านปภเขต
สองจังหวัดมากับอำเภอ
เอาเลยครับพี่เชิญเลย
เดี๋ยวรอเจ้าที่
ใช่มันจะมากน้อยกว่ากันได้ยินเสียงหรอ
ไปได้เลย เดี๋ยวพี่มาตัด
ครับถึงที่ตีได้
บรรยายไปด้วยนะ
อีกคนนึงก็ได้ช่วยงานอยู่
พี่มาเดี๋ยว ไอ้สรุปทีมเขาใหญ่ทีมปากช่อง
มันจะยืนกว้างๆหน่อยครับปากช่องเดียวมันตัวไม่พอ
นี่ครับบรรยากาศที่สนามกอล์ฟ ระหว่างทีมโคราชกับทีมเขาใหญ่ครับ
ดูแล้วมากเลย
นะ พอชวนเนี่ยไม่ลังเลเลยไป ช่วยอย่างเดียวตัวเดียวไปกอล์ฟก่อนนะ
ขอไปมาช้าหน่อย
นักล่าเงินเดิมพันนั่น พกกติกมาเลย
ยังไง
กลัวเป็นที่ตก
อ๋อคู่กันใช่ไหม จ่าย1,300
เขาปิดสนามแล้วเขาไล่คนหน้าหมดแล้ว
พี่ไล่คนหน้าผมว่าคนสองไล่คนหนึ่งเนี่ยคนเดียวกันทันทีใส่กันเนี่ย เดี๋ยวคนหนึ่งกดดันคนที่สองก็มันยืนเลย ยืนดู
กติกาห้ามสลับคน
ถ้าสลับคนนะ ใครมีนอกก็ออนการกันเอาเองนะ
นั่นแหละ
แล้วเก่งน้ำแข็งมีอะไรไหมเนี่ย
มีน้ำเปล่าให้เอง ผมเตรียมพร้อมผมเตรียมพร้อมขออนุญาตนั่งนี้นะครับ
ทีมเขาใหญ่อ่ะทีมเขาใหญ่ไม่มานั่งกัน
เขาใหญ่อยู่นี่ครับ
โอ๊คปิยวัฒน์นะครับ เป็นผู้จัดการสนามกอล์ฟเขาใหญ่นะครับรู้สึกขอบพระคุณทุกท่านมากที่ให้เกียรติมาแข่ง RIDER Cup ในวันนี้ครับก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำเจ้าบ้านอีกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้ให้โอกาสได้มาดูแลทุกท่านครับ
ครับผู้จัดการสนามครับ
โอ้
ครับ
ท่านดูแลที่นี่แล้วก็ที่บางปะกงริเวอร์ไซด์ด้วยนะครับถ้าจะไปที่บางปะกงก็
โอ
ครับพี่ต้นดูแลอยู่ครับต้นสักนิดนึง
้ เอาแมตช์ต่อไปแล้วกันแมตช์ต่อไปนะ
ครับขอบพระคุณพี่ต้นครับ
อย่า
ก็ ขอแนะนำอีกสองหัวแรงที่ทำให้เกิดงานในวันนี้นะครับท่านแรกขอเสียงปรบมือให้กับท่านหัวหน้าสุรพันธ์ครับ
อืมอืมอ่า
ยอมขับรถจากนู่นมาคุยกับผม3 คำบอกว่าจะทำแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ตีกอล์ฟนะครับท่านไม่ตอนนั้นไม่ได้ตีกอล์ฟใช่ไหมครับตอนนั้นไม่ได้ตีกอล์ฟ อีกท่านนึงครับพี่จ๊อบ
อืมครับ
จากมิราเคิลไฟครับ จัดก๊วนก่อนนะครับ ก๊วน
เป็นกติกาการแข่งในวันนี้ครับ
การจัดก๊วนเราจะมีสองทีมทีมหนึ่งคือทีมจากโคราชนะครับอีกทีมหนึ่งจากเขาใหญ่
นะครับ
สมาชิกทีมมีทั้งหมดฝั่งละ9 ท่าน
วันนี้ทีมเขาใหญ่นะครับ
กอล์ฟครั้งนี้เป็นกอล์ฟที่ซีเรียสมาก เราเอาผลการแข่งขันที่แบบซีเรียสมากๆเลยนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการซีเรียสในการจัดก๊วนก่อน แล้วกติกาคือห้าม
เยี่ยม นี่ครับ
เปลี่ยนก๊วน
ทีม ท่านรองนะครับนำ
ใคร ได้อยู่ก๊วนไหนต้องไปเล่นก๊วนนั้นนะครับก๊วนที่1โดยการจับสลากนะครับขออนุญาต เรียนเชิญหัวหน้าทีมเขาใหญ่ครับ
อืม อ่า
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าทีม
โคราชครับ
โคราชครับ
นะครับตอนนี้หัวหน้าทีม
ขอเชิญทีมเขาใหญ่ยืน
ทั้งสองทีมก็จะไปจับฉลากกันนะครับเพื่อที่จะ
โถฝั่งโคราชครับ
จัดก๊วนนะครับจัดก๊วน
ใหญ่ครับ ก๊วน
อ้าว ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
ให้ผมจับก่อนนะ
ครับ
สามท่านครับ
สามท่าน
เดี๋ยวผมจะได้เขียน
เอ๊ะมันมีสัญลักษณ์แบบเล็กๆกับใหญ่ๆเอาผสมกันแล้วกัน
อ๋อ มันหลายคนม้วนครับ
ครับ
คือ
ท่าน
ตอนนี้
ให้สัญลักษณ์ไว้
ท่าน รองพรหมวิสิทธิ์นะครับ
ไม่เอาอันใหญ่
ก๊วนที่จะไปอยู่ก๊วนแรกนะครับของทีมเขาใหญ่จะมี
ก็จัด ก๊วนแรกก่อนนะครับ เขาใหญ่
พันตำรวจเอกชูสิทธิ์นะครับจะอยู่ก๊วนหนึ่งนะครับ
มือหนึ่งผมครับ
ครับคนหนึ่ง นี่เป็นทีมเขาใหญ่นะครับ
มีกติกาตีเร็วนิดนะครับ
ตีเร็วนิดนึงนะเร่งนิดนึง
ท่านที่สองครับคุณบุญช่วยแสนดีนะครับ
โอ้
นะครับพี่บุญช่วยครับ
ทีมมือหนึ่งทีมเขาใหญ่ครับมือหนึ่ง
เอาแล้ว
นะครับพี่บุญช่วยครับของทีมเขาใหญ่
ตีอยู่ประมาณ 40 39
อ๋อเยี่ยมครับ
ท่านที่สามนะครับที่จะอยู่ก๊วนหนึ่งคือ คุณยุทธกล
เอายืนครับยืนสามคนยืนก่อน
โอ้มาแล้วกันเลยครับ
ไว้คอยจับคู่
ได้เลยครับ
เขาใหญ่แท็กทีม
เรียนเชิญทั้งสามท่านด้านนี้ครับ
แจ็คเกมนี่ครับ นั่นนะครับ
สามท่านยืนด้านนี้ครับ
ด้านหน้านี่ครับหน้านี่ด้วย ตอนนี้
ดูแล้วว่ากันเองหมด ตั้งใจนิดนึงอย่างช้าเกินไป
โอ้ยเอาสองคนไปอยู่ด้วยกัน
ท่านแรกรู้สึกจะน่าหนักใจนะครับ ท่าน Anan Tham ทองครับ เชิญครับ ชิญเลยครับ
แอบมาซ้อมก่อนแล้วผมเห็น
ฟิตมากฟิตมาก
ท่าน Anan Tham
ดูแล้วหน้าสองคนน่าจะกินกันเอง
อยู่กวนหนึ่ง
ฟิตมากกางเกงฟิตนะ
ท่านที่สองนะครับที่จะอยู่กวนหนึ่งของทีมโคราช ท่านสมชายครับอำพันการครับ
ของจริง
เบอร์หนึ่งโคราช
ในอำเภอสีคิ้ว
ท่านนายอำเภอ
นครสนามนครสนาม
ซ้อมทุกวันซ้อมทุกวัน
ในอำเภอสีคิ้วไม่มีใครตีด้วยแล้ว
ได้ข่าวว่าซ้อมที่พาโนรามาโดยไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ
มีสนามส่วนตัวพาโนรามา
ซ้อมทุกสนาม
และท่านสุดท้ายอันนี้ตัวตึงครับ ท่านสุรพันธ์ครับ
สูสีสูสี
เหมือนล็อกกันมาครับ
อย่างนี้สูสี เล่นอย่างนี้เล่นพนันได้เลยเนี่ย
กวนสองครับ
ได้ไหม
มันล็อกกันมาเลยเนาะ
กวนสองครับ
ถ่ายรูปไว้น้อง
เป็นครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
กวนสองครับ
เปลี่ยนคนแล้วเปลี่ยนคน
พี่เปิ้ลผมเขียนเลขไว้ในนี้แล้วไม่เป็นไรเขียนเลขไว้ในนี้แล้ว
โอเคครับถ้าทีมสอง
ทีมที่สอง
อาทีมหนึ่งขออนุญาต
เอาทีมหนึ่ง
ทีมที่สองของทีมเขาใหญ่ครับ
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
คนที่เขายาวที่สุดครับ
แข็งเป๊ะ
หัวหน้า
ไม่ใช่พี่ครับ
อ้าว
ผมหมายถึงเขาครับ ท่านที่สองครับมาจากทอสคาน่าครับคุณสันติครับ
ครับคนที่สองครับ
เดี๋ยวดูสีผิวก็รู้แล้วน่ากลัวมากเลย
เจ้าของสนามทอสกาน่าครับ
ครับ
ท่านที่สามครับ พี่ดุยครับ
พี่ดุย
เจ้าครับเจ้าปากช่องครับเจ้าปากช่อง นะครับวันนี้เป็นทีมเขาใหญ่นะครับ
นี่คือทีมเขาใหญ่ทีมที่สองนะครับพี่จ๊อบเชิญครับ
ทีมที่สอง ครับ พี่จ๊อบจับ
โอ้คึกคักดีนะ
โอ้ยังไม่ทันไปก็ท้องแข็งนะครับ
ทีมโคราชนะครับ 3คน
เดี๋ยวมือสั่นเลยเวลา
<laughs>
โอ้ทีมเราพอได้
นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เหลืออยู่นะ
เจอพี่ดุยคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว
ท่านนายอำเภอพจน์ เพื่อนตองนะยังอยู่เพื่อนตอง
ทีมจากโคราชครับท่านพันเอกอัจฉริยครับ
นะครับ อ้าวนี่ดูสี ลองปุ๋ยครับลองปุ๋ย
บอกเลยว่าทีมนี้ไส้แตก
เจอกับเจ้ากันเจ้าเจอเจ้า
คุณล็อก
โอ้นี่
นี่
เอาแล้วจะได้จัดการได้
แล้วทีมผมเขาจะสู้ไหว
น้องใหม่นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ผมการันตีว่าทีมโคราชแพ้ตั้งแต่
โดนซื้อตัวแน่
แล้วครับ และท่านสุดท้ายที่อยู่ทีม โคราชครับท่านรองภูสิทธิ์ครับ
ครับได้ อ้าวครับท่านรองครับ
ทีมนี้แข็งแป๊กเลยครับ งั้น
อ่ะ
ทีมใหญ่ขอ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
พระเกตสวัสดีครับ
ครับนี่เป็น
อดีตผู้กำกับหมูศรี
กวนที่ 3นะครับอ้าวทาง
ผมสิทธิพลเสงี่ยมครับผอ.ปภ.เขตโคราชนะ
ผมสุภแสนมีครับนายอำเภอปักธงชัย
ครับผมเอกพงศักดิ์นะฮะอยู่ โคราชครับทีมโคราช
โอเคครับอ้าวถ่ายรูป
ครับเดี๋ยวนะครับ ขอให้ทุกท่านจดสกอร์ด้วยตัวเลข อย่าใส่สัญลักษณ์นะครับ ตัวเลขทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วเวลาที่เราส่งสกอร์ อย่าเอาสกอร์รวมส่งนะครับ เอาสกอร์ของตัวเองที่มีชื่อที่แปะให้ผมนะครับ แล้วก็ผมจะหยอดสกอร์ทุกท่านในโปรแกรมที่ผมเตรียมไว้นะครับ เราจะคิด ระบบ 36 System หักแฮนดิแคปแล้ว net score แต่เราจะไม่เอา net score มาเป็นตัวตัดสิน เราจะใช้แต้ม Stableford Point ในการตัวตัดสิน แต่ จะเอาแค่มาเป็นตัวตั้งแต้มของแต่ละท่านเท่านั้น การจะชนะถ้วย RIDER Cup เกิดจากการที่หัวหน้าทีมทั้งสองท่าน จะมายืนประจำโถ ของแต่ละคนละฝั่ง ของท่านโคราชก็จะมายืนเขาใหญ่ ของเขาใหญ่ก็จะไปยืนโคราช แล้วก็ใช้วิธีจับสกอร์คนละหนึ่งใบขึ้นมาชนกัน Stableford point ใครมากกว่า ในคู่นั้นก็จะได้1คะแนน จะได้1คะแนน เพราะว่าตอนเนี้ยทีมโคราชไม่น่าสู้ทีมเขาใหญ่ได้ ดูจากตัวแล้วเนี่ยไม่น่าสู้ได้
อย่าพูดมันกดดัน
มีกดดันนะ
ซีเรียสนะครับเพราะว่าพอ9คู่ปุ๊บแต้มใครมากที่สุด จะเป็นแชมป์ นะครับ เพราะวันนี้ไม่น่าจะมีการเสมอ เพราะว่าเป็นเลขคี่ นะครับ ไม่น่ามีการเสมอ นะครับ ยกเว้นจับขึ้นมาแล้วแต้มเท่ากันจะได้คนละครึ่งแต้ม ก็เป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นเพื่อจะไม่เป็นการกดดันพี่ดุยก็เลยใช้วิธีนี้คิดครับ
กดดันเลย
นะครับก็ขอให้ทุกท่าน enjoy ครับ พร้อมแล้ว tee off ได้เลยครับกราบขอบคุณครับ
ครับเรามาสตาร์ทที่หลุมหนึ่งกันนะครับ สนามเขาใหญ่คันทรีคลับนะครับในวันนี้ เป็นการแข่งขันระหว่าง ชิง RIDER Cup นะครับ ระหว่างทีมโคราชกับทีมเขาใหญ่นะครับ วันนี้ มีผู้เล่นจำนวน 9 คนทีมละ 9 คน แบ่งเป็น 3 คนนะครับเป็นสนาม ของเขาใหญ่ คันทรีคลับครับ ครับมาที่สนามเขาใหญ่ครับ คันทรีคลับ
เดี๋ยวแยกทีมแล้วก็ค่อยรวมครับ
ถ่ายมาให้ด้วยครับเดี๋ยวตัด
Tee off หลุมหนึ่ง ของโปร Anan Tham โคราชกวนหนึ่ง
โอ้
ไปแล้วครับ ของทีมเขาใหญ่ คนแรกนะครับ
ไม่ครับตอนขึ้น
คนแรก
นับขึ้นออนลงหลุมอ่ะ
เอา ในเบอร์สีคิ้วครับ ไปแล้วครับ
โปรประจำทีมครับ
สุรพันธ์นะฮะ โอเค
โอ้โห เกือบออนน่ะ
ทีมเขาใหญ่ครับ
โอ้ไม่เจอหน้ากันเลย
ไปแล้วครับสวย
รายงานหัวหน้าทีมนะครับจะตีช้านี่ผมฟ้องเลยครับ
อำเภอสีคิ้วขึ้นช็อตสองครับ ข้ามไหม ข้ามครับข้าม ช็อตสองเหมือนกันครับ ไปแล้ว ในอำเภอสีคิ้วว่าช็อตสามครับ ไปแล้ว ซ้าย
ตกน้ำ
ขวาครับ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับ ทีมโคราชเรา ช็อตที่สอง ขึ้นแล้วครับ อ๋อ มันในอำเภอเมื่อกี้ลงน้ำ ทีมเขาใหญ่ครับ ไปแล้วครับ
วิ่งไปหน้าจะถึง
ครับติดทีม แล้วนะครับ มาแล้วทางลง
กินเปิด
เปิด
กินฝืด
ทีมเขาใหญ่ครับ
ไม่ส่งเลย
ครับ
มันฟื้นไงหัวหน้าเห็นแล้ว
หน้าสำนักงาน
ฝืดนะ
นะครับ ยิงเบอร์ดี้ครับเบอร์ดี้
ไม่ทะลุไม่ทะลุ
เบอร์ดี้นะครับ ครับเบอร์ดี้ครับ
โอ้โห เบอร์ดี้หรือพา
พาเหรอ สี่ on เหรอเหมือนเรา อ๋อ
ไม่ถึงผมบอกว่ากินมันฝืด
โอ้
เกือบไป เบาไปต้อง
ใหญ่ มีแรงหน่อย
สวย
โอ้ เยี่ยมพี่ อื้อหือ ครับมาหลุมที่3นะครับ dogleg ซ้าย ไปแล้วครับในอำเภอสีคิ้ว ตามด้วยหัวหน้าสำนักงาน จังหวัด หลุม3นะครับ ตัดเลยสวยครับ
โอเคไปตาม
มา ในอำเภอสีคิ้วครับ ทีมโคราช1นะ คนหนึ่ง ช็อตที่2ครับ ไปแล้ว ออกซ้ายครับพี่ยุทธทีมเขาใหญ่ครับช็อต2เหมือนกันออกซ้ายนิด ออกขวา สุรพันธ์ชิปครับหายไหมสวยครับไปแล้วถึงไหน
สวย
ครับ
งามเอาวงแล้ว
ได้นะ
กระตุกยาวหน่อย
ครับพัดไปแล้วครึ่งทางครับ ครับ
เอาตีหัวเลยต๊อกต๊อกต๊อก
กระโดดกระโดด เซฟพาครับ เยี่ยม
พัดยังไงก็ลงเว้ย
พาเช่นกันครับ
ลง
แต่ก่อนพัดไม่ใช่อย่างนี้นะ
พัดดีจริงๆเลยแสดงว่ามาซ้อม สวย
ตกลาย
ไม่ซ้อม
ทีม เทปโบครับ ทีมเขาใหญ่โอเคครับ
จงออก
ครับพิยุทธ์นะ ท่านผู้กำกับ โอเคครับ